ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนกล่าวถึงได้แก่ เอ็น ซี เอ็ม Channel นะตอนนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากจะกดสมัครสมาชิกเพิ่มกันนะครับ ก็ไปกดได้ที่ข้างข้างๆปุ่มอ่ากดติดตามได้เลยนะ เริ่มต้นที่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไงไปรับชมคลิปกันเลย ก็สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมา เออเล่นเอาชีวิตรอดกันต่อใน Server TheMineCraft นะครับ The My Game The Minecraft ถูกแล้วนะ ก็นะครับ ตอนนี้ผมเวลอาชีพนักปลูกป่า นักปลูกป่าเวลสิบเจ็ดนะ นะครับ มาดูกันว่าเนี่ยผมปลูกต้นไม้เนี่ยหนึ่ง stack นะครับหนึ่งชุดจะได้เวลเท่าไหร่ อ่ะสิบสองเวล นะ เยอะไหม ก็เยอะใช้ได้นะ นะครับ มาวาร์ปโลกกับล็อบบี้กัน
ยูเอสโอ Welcome to Hub อาเกออนไลน์เกมเมอร์หนึ่ง
นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Server TheMineCraft อยู่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก แล้วนะครับผม มา เซิร์ฟนี้ ตอนนี้คืออัพเวลกันก่อน ในธนาคารมีเวลเท่าไหร่เอ่ย ห้าสี่ห้า นะครับ ฟาร์มทั้งคืนน่ะ มา ถอนเวล
แบงค์ถอน เอ พี สำเร็จจอ เอ พี เข้าตัวแล้ว ห้าร้อยสี่สิบห้า เลเวล
มา เรามีเวล ห้าร้อยสี่สิบห้า บอกของเก่าก็เป็น ห้าห้าเจ็ด นะครับ อัพหนึ่งเวล อัพสองเวล
คิวแชทหกสี่
สามเวล
คิวแชทหกสี่ เอฟ เอฟ ศูนย์ คิวแชทหกสี่ เอฟ เอฟ ศูนย์ ศูนย์ ยู เซ ยู สฟิกโทสิบสาม
อัพเวลสิบสามแล้วนะครับ มา อ่า สิบเอ็ด
เลเวลอัพรับรางวัลเวลผู้เล่น
มัน เดี๋ยวนะ เวลสิบยังไม่รับเลยนี่
เลเวลอัพรับรางวัลเวล
เจซุมบิตคอยนะครับ เดี๋ยวเราไป
เลเวลอัพ
กดกัน แปลงปลูกผัก อ่า แล้วก็ sugar block อีกหนึ่งอัน
เลเวลอัพรับรางวัลเวลผู้เล่นสำเร็จ
ผมไม่แน่ใจว่าผม login ยังนะครับ น่าจะยังไม่ login นะ
ล็อกอินคุณได้รับบิตคอยน์สี่จากการล็อกอินล็อกอินคุณได้รับ
นี่ไง
อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเจ็ด เลเวลจากการล็อกอินล็อกอินล็อกอินสำเร็จคะแนนล็อกอินบวกหนึ่ง
ตามนั้นนะครับ เรามีกุญแจสุ่มบิตคอยไปสุ่มเปลฟนะครับ
บิตคอยน์ random คุณได้รับบิตคอยน์ เก้าจุดสี่ห้า จากการสุ่ม
อ่ะ เก้าจุดสี่ห้า นะครับ ยังไม่แย่นะ โอเคอยู่นะ เวลที่เหลือ แปดแปด โห เลขสวยด้วย มา เราไปเก็บก่อนละกันนะครับ ก็เอาไว้ว่างๆเดี๋ยวจะมาฟาร์มต่อ
แบงค์ฝาก เอ็กพีสำเร็จ เอ็ก พี เข้าบัญชีแล้ว แปดสิบแปด เลเวล
นะครับผม ตอนนี้เราไม่มีอะไรเนาะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เฮ้ย วันนี้เราจะมีอะไรทำกันบ้าง น้ำแข็งเหรอ glowstone redstone หกสิบสี่ แลก glowstone ได้สี่ เฮ้ย น่าสนนะทุกคนครับ แล้วก็ดินหกสิบสี่ เออ มันก็น่าสนนะนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปดีกว่า วาร์ป วาร์ปไปตลาดกลางนะครับ
Multiworld you were teleported to shop
มา ของพวกนี้เก็บก่อน นะครับผม โอเค เราจะไปดู redstone เนาะ หกสิบสี่ ใช่ไหม เราจะเอาสักเท่าไหร่ ได้สี่ชุดปะ น่าจะสี่นะครับ มั้งนะ
ช็อป redstone ในคลังสินค้าไม่พอสำหรับการซื้อ
อ่ะ มียี่สิบสี่เหรอวะ redstone หายไปไหนหมด ตอนแรกมีเป็นพันนะ อืม ไปดูอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไปดูดินก่อน อาจจะมีดินนะ ดินมีสามร้อย เอาห้าชุดแล้วกัน อ่ะ สี่ชุดก่อนแล้วกัน
ช็อปคุณได้ซื้อเรือจำนวน สองร้อยห้าสิบหก ในราคา ยี่สิบดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์แล้ว
เพราะว่าหญ้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีใช่ไหม เราจะไปแลกหญ้าก่อนนะครับ อ่า ฟังก์ชันวาร์ปกับจุดเกิด นะ
เอ็น เอส โอ Welcome to Hub Arcade Online Gamer หนึ่ง
เราจะไปที่ตรง Wandering Trader ก่อนนะครับ ใครบอกว่าหญ้ามันหาไม่ได้ นี่คืออะไร
พ่อค้าพเนจรและ
อ๋อ สี่ร้อยสิบหก
พ่อค้าพเนจร
สี่ครั้ง
พ่อค้าพ่อค้าพเนจรพ่อค้าพเนจรคุณมีเดือนไม่พอไม่สามารถแลกสินค้าได้
อ่ะ เหรอ มันเหลือเท่าไหร่ปะ ได้อีกสองครั้งนะครับ วาร์ปไปอีก วาร์ปไปอีก ไม่สิ ปึ๊บ อ่า กดผิด ปึ๊บ แล้วก็ นี้
Multiworld you were teleported to shop
นะครับ เราจะไป จะเอาให้ได้นะ นี่คือความพยายามที่จะเอา เอาหญ้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สองชุด
ช็อป
หมดร้านพอดี <laughs> มา แม้น้ำแข็งมันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าหิมะนี่มีสามสิบสี่ เหมาเลย
ช็อปคุณได้ซื้อ snow block จำนวน สามสิบสี่ ในราคา สิบแปด
นะครับ ใครมี ใครมีก็มาขายนะ ผมจะมาเหมา <laughs> นะครับ
เอ็น เอส โอ Welcome to Hub Arcade Online Gamer หนึ่ง
ค้างหาย มา นะครับ ก็แลกหญ้าได้อีกสองครั้งนะ
พ่อค้า พ่อค้าพเนจรแลก
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไอซ์นะครับ snowball อะไรเนี่ย อันนี้แผงไอซ์ไม่ใช่เหรอ ทำไมเขียนว่าไอซ์เฉยอะ นะครับ สามสิบหก snowball นะครับ
พ่อค้าพเนจรคุณมี snow block ไม่พอไม่สามารถแลกสินค้าได้
snowblock มีไม่พอ อืม จบแล้วนะครับ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปหาหิมะกันนะ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้นะครับ มันไม่น่าจะอยู่ไกลนะ โอ้โห แล้วโลกนี้มันเละดู ดูเละเหมือนกันเนี่ย เออ นี่ไงหิมะนะครับ นี่แหละหิมะที่เราต้องการ เราจะขุดยังไงให้มัน มันขุดไวไปอ่ะ บินขุดเหรอ เออ บินขุดก็ได้มั้ง เออ อย่างเงี้ยได้นะครับ นี่มันต้องอย่างงี้สิ นะครับ <laughs> ครับ นี่มันโดนดินด้วยละ เออ มันก็จะไวอยู่นะ ใช้ได้นะครับ มันฟาร์มง่ายขนาดนี้ทำไมไม่มีคนฟาร์มขายวะ ราคาก็ไม่ได้แย่นะทุกคน เออ เอาดินไว้ข้างหลัง นะครับ เราจะเอา นี่ก่อน snowball ก่อน snowball มีเยอะมากนะครับ เราต้องหาพื้นที่เรียบๆเนาะ แล้วขุดนะครับ มันถึงจะขุด มันถึงจะแบบ ขุดง่ายอะ เนี่ย แป๊บเดียวเอง ได้เยอะแยะเลย นะครับ คือ คือน้ำแข็งมัน มันแบบ ถ้าเกิดเราอยากได้ขึ้นมาใช่ไหม เราจะไป ค่อยๆแลกเอา มันก็ไม่ใช่เนาะ มันไม่ได้มาทุกวันนะครับ ดังนั้นเราก็จะฟาร์มฟาร์มไว้ละกัน นะครับผม เออ ทำบ้านหิมะดีไหมเนี่ย ในเซิร์ฟมีใครทำบ้านหิมะยังวะ ไม่น่าจะมีนะครับ ผมว่าผมทำมาเลยดีกว่า เพราะว่าตัว port มันปรับ biome ได้นี่เนาะ เราก็ปรับเปลี่ยน biome เฉยๆนะครับ อ่า ตรงนี้ถ่ายได้นะครับ หาที่ หาที่มันแบบเรียบๆยาวๆนะครับ ถ่ายซะ เอาให้หมด ไม่หมดไม่เลิก นี่นะครับ มา ตรงไหนต่อไหม มีตรงไหนอีกไหม เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าหิมะหมดโลกแล้ว ไม่สิ ถ้าเกิดว่าเราขุดกันหมดแล้วอะ มันจะสามารถหาใหม่ได้ไหมนะ มันจะ มันจะ generate เองหรือว่าไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ โอเคครับ ก็กลับมากันต่อนะครับ เดี๋ยวขอครับ snow block ก่อน ผมว่าผมรู้แล้ว มันเป็นบั๊กของเกมนะ เวลากดช่อง ช่องไอเทมอะ เวลากดค่ะ เวลากดรัวๆนะครับ มัน มัน มันจะ มันจะ crash ของมันเองอะ มา แล้วผมไม่ได้ปิด ยังไม่ได้แก้บั๊กนี้เลย ต้องกด วี พี สองครั้งเพราะว่ามัน
มีปุยปิดดินสำเร็จ
มัน
มีปุยเปิดดินสำเร็จ
อ่ะ เปิดแล้วนะครับ มา
พ่อค้าพเนจรแลกไอสำเร็จ พ่อค้าพ่อค้าพเนจรแลกไอสำเร็จ
นะเหลืออีกอันนึง
พ่อค้าพเนจรแลกไอสำเร็จ
นะครับผมประมาณนี้นะ ก็ใครที่แบบอยากจะฟาร์มหิมะ แล้วเอามาทำแลกน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เออมันมีนี่มั้ง glowstone เนี่ย เอออยากได้ glowstone มาเออมันใช้ redstone เนาะใครไปใครสายขุดแร่นะครับเอ้ยแป๊บนึงแป๊บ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 นึง ผมจำได้ว่ามันมีในนี้มา มันมีในนี้ไหมยี่สิบอันอ่ะก็ยังดีวะ
คุณอากิออนไลน์
อ่ะซื้ออีกมีอีกไหมนี่ glowstone มีคนมาขายนะแต่มันแพงนะครับ ขายสองสามพันเลยอะโอ้คนขายหินแบบมานี่ไงโอ้โหยี่สิบห้าสิบโอเค
คุณอากิ
สองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าโหลดไม่ครบสักทีนะอ่าสามร้อยโอเคนะครับซื้ออีกมีอีกไหมสามหน้าสี่หน้าห้าหน้าหกนะครับหน้าที่เจ็ดโอ้มีคนขายนี่ด้วยว่ะ
คุณอากิออนไลน์เกมเมอร์หนึ่งซื้อ redstone เอ็กซ์ แปดของมาปูสองพันห้าร้อย
เออขายถูกเว้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 กดผิดนะครับมาห้าละหน้าหก หน้าที่เจ็ดนะครับ แล้วก็หน้าที่แปดนะ แล้วสุดท้ายหน้าที่เก้านะครับ กดไอตอนมีขาย นี่เขาขายเท่าไหร่กันวะ สองร้อยโอ้แพงอะ นะครับ นี่เรามี stone เอ้ยเรามี stone แล้วเราก็มาแลกนะครับ
พ่อค้าพเนจรแลก glowstone สำเร็จ
เฮ้ยสี่บล็อก ได้แค่สี่เหรอ พูดเป็นเล่นนะ งั้นถ้าเราซื้อในนี้อะ แปดชิ้นสองพัน ซื้อก็ซื้อวะ <laughs> นะครับ ของมันแพงอะ ขายแพงกันเกินนะ แปดชิ้นขายสักพันสองพอนะครับ สองพันแบบมันดูเยอะไปอะนะ อืม มันขายของกันแบบ อืมล่อล่อมาก โอเค ไม่มีแล้วนะครับ โอเค ก็แล้วไงเดี๋ยวคลิปนี้ ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็นะ คลิปนี้เรามาหาของหายากกันตามนี้นะครับ อ๋อ เราก็มีดินที่บ้านด้วยนะ นะครับผมก็ อี พี หน้าอาจจะได้สร้างบ้านมั้งนะ โอเค ถ้าไงขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบลืมไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วใครที่มีตังค์เหลือๆก็มาสมัครสมาชิกช่องผมได้นะครับผม และพอคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย